ทำเกมเก็บของใส่กล่องใน Scratch เกมนี้ผู้เล่นจะต้องเก็บของแต่ละหมวดหมู่ใส่ลงในกล่องแต่ละหมวดหมู่ให้ถูกต้องเพื่อสะสมคะแนน ส่วนที่หนึ่ง ฉากหลัง เตรียมฉากหลังของเกมให้สวยงาม และใส่โค้ดเริ่มต้น เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้ตั้งค่าคะแนนเป็นศูนย์ ส่วนที่สอง กล่องเก็บของ เตรียมกล่องเก็บของแต่ละหมวดหมู่ หมวดหมู่ละหนึ่งคอสตูมเท่านั้น และใส่โค้ดเริ่มต้น เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้กล่องอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ และทำซ้ำแบบนี้ตลอด เมื่อคุณทำกล่องแรกเสร็จแล้ว คุณสามารถคัดลอกกล่องอื่นๆเพิ่มเติมได้ ในที่นี้เราจะใช้สามกล่องนะ ส่วนที่สาม กลุ่มสิ่งของแต่ละหมวดหมู่ เตรียมกลุ่มคอสตูมตามจำนวนที่คุณต้องการ โดยกลุ่มคอสตูมนี้จะเป็นสิ่งของหนึ่งหมวดหมู่สำหรับใส่กล่องหนึ่งหมวดหมู่เท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่หนึ่ง ให้สิ่งของกระจัดกระจายบนพื้น เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้ทำการโชว์สิ่งของ ให้ทำการโคลนสิ่งของ เปลี่ยนคอสตูมตามจำนวนสิ่งของที่คุณสร้างไว้ ให้สิ่งของทำการสุ่มตำแหน่งเกิด โดยตั้งค่า x และ y สุ่มในบริเวณของพื้นที่เราทำไว้ ให้ทำแบบนี้ สิบ ครั้ง แล้วจึงซ่อนสิ่งของ ลองทดสอบกัน เมื่อคลิกที่ธงเขียว สิ่งของจะปรากฏขึ้นบนพื้น โดยสุ่มคอสตูมและตำแหน่งกระจัดกระจายตามพื้น จำนวน สิบ ชิ้น แบบนี้เสมอ โค้ดที่สอง เก็บสิ่งของใส่กล่องได้ เมื่อทำการโคลนสิ่งของ ถ้าหากเราคลิกเมาส์ลงบนสิ่งของ ให้สิ่งของนั้นสามารถลากได้ ถ้าผู้เล่นลากสิ่งของใส่ลงในกล่องที่ถูกต้อง ให้ตั้งค่าสิ่งของให้ไม่สามารถลากได้ รอเสี้ยววินาที เปลี่ยนคะแนนทีละหนึ่ง แล้วจึงลบการโคลนนี้ แต่ถ้าผู้เล่นลากวัตถุใส่กล่องที่ผิดอีกสองกล่องที่เราทำไว้ ให้ตั้งค่าสิ่งของให้ไม่สามารถลากได้ รอเสี้ยววินาที เปลี่ยนคะแนนทีละลบหนึ่ง แล้วจึงลบการโคลนนี้ นำโค้ดทั้งหมดมาต่อกันให้เรียบร้อย และทำโค้ดเหล่านี้ซ้ำตลอด ลองทดสอบกัน ถ้าเราลากสิ่งของใส่ลงในกล่องที่ถูกต้อง สิ่งของจะหายไป และคะแนนจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แต่ถ้าเราลากสิ่งของใส่ผิดกล่อง คะแนนก็จะลบหนึ่ง ผู้เล่นจึงต้องใส่สิ่งของลงในกล่องแต่ละกล่องให้ถูกต้อง เพื่อสะสมคะแนน เมื่อเตรียมสิ่งของหมวดหมู่แรกเสร็จสิ้นแล้ว คุณสามารถเตรียมสิ่งของในหมวดหมู่อื่นเพิ่มเติมได้ และคุณสามารถนำโค้ดที่ทำเสร็จสิ้นแล้วในสิ่งของหมวดหมู่แรกนำไปใส่ในสิ่งของอีกสองหมวดหมู่ของคุณได้เลย และให้คุณแก้ไขโค้ดเล็กน้อยว่า วัตถุต้องลากไปอยู่ที่กล่องไหน เพื่อให้คะแนนเพิ่มขึ้น และถ้าวัตถุไปอยู่ผิดกล่อง คะแนนก็จะลดลง เพียงเท่านี้เกมก็พร้อมเล่นแล้ว เพียงเท่านี้เกมเก็บสิ่งของใส่กล่องของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว หวังว่าทุกคนจะทำได้นะ พัฒนาต่อไป YOUNGDEV